คลิปนี้เราก็จะมาทำแกงจืดวุ้นเส้นนะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมาก กระเทียมจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอากระเทียม เจียวกับน้ำมันก่อนนะจ๊ะ เพื่อให้หอมจ้ะ ไม่ต้องใส่มาก ใส่พอได้เจียวกระเทียมพอนะ จากนั้นเราก็ตักกระเทียมที่เตรียมไว้ นี่จ้ะ ใส่จ้ะ กระเทียมเหลืองแล้ว เราก็เติมน้ำหน่อยนะ แกงจืดเราจะชอบน้ำนะ จากนั้นเราก็รอให้เขาเดือด แต่ช่วงที่เขาเดือดเราก็จะใส่ ผักลงไปได้เลยจ้ะ เพราะเขาจะไม่คาวนะ นี่จ้ะ ก็มี หัวไชเท้า แครอท เห็ดหูหนูนะ เห็ดหูหนูจะอยู่แบบนี้นะ นี่จ้ะ เห็ดหูหนู ใส่จ้ะ จากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไป นิดนึง นี่จ้ะ ให้เขาออกความเค็มนะ ใส่ซีอิ๊วมันหอมดี ไม่ต้องมากเอาพอน้ำหอมๆรอสักครู่ให้เดือดจ้ะจ้ะแกงจืดหัวไชเท้านะ หลังจากที่เขาเดือดดีแล้ว เราก็จะใส่ หมูลงไปก่อนจ้ะ ต้องใช้หยิบเอานะจ๊ะ หมูนี่คือหมูสับนะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เพราะเราจะเอากุ้งไว้ใส่ทีหลังเพื่อน ถ้าว่าเราหยิบลงเราเราเทลงไปเลยมันจะ ทำให้ กุ้งสุกเกินไป จากนั้น เราก็ใส่วุ้นเส้นจ้ะ เทลงไปเลย เขานิ่มแล้วเพราะว่าเราล้างไว้ แช่ไว้ พริกไทยจ้ะ พริกไทยดำเราตำเอาไว้ ถ้าเราอยากจะให้มีรสเผ็ดนิดๆเราก็ใส่พริกไทยดำนะ เราจะใช้รสพริกแดงๆไม่ได้แกงจืดใส่พริกไทยดำหรือพริกไทยขาว แต่พริกไทยขาวที่นี่เขาไม่มีจ้ะ เพราะว่าเราปลูกต้นเอาไว้ เวลาเขาออกลูกแดงๆหรือว่าค่อนข้างจะแดงเราก็จะเก็บเอามาตากแดดก็เขาจะเป็นสีดำนะ นี่จ้ะวุ้นเส้นเริ่มจะสุกแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรมากของแต่ละอย่างถ้าเราแกง แกงคือก็ได้กินกันในบ้าน ถ้ากินไม่หมดก็ จัมโบ้อย่างจัมโบ้ชอบแกงจืดใช้กุ้งจ้ะ เพราะใกล้จะจบแล้ว นะ จัมโบ้เขาชอบกินแกงจืดนะหมาบางแก้วที่เลี้ยงไว้หน้าบ้าน ถ้าว่าหมาล็อกนุ่นเขาชอบกินอาหารแล้วก็เนื้อสัตว์ เราต้องเวียนเวียนกันไปล็อกนุ่นเขาจะกินไม่เหมือนเพื่อน เนื้อสัตว์สดๆนะเป็นเฉพาะไก่อะไรพวกนั้น ต้นหอมผักชีจ้ะ ทุกอย่างคือเราล้างหมดแล้วนะ เราจะไม่ซีเรียสเรื่องการล้างตอนใส่เพราะเราล้างก่อนตอนหั่นนุ่นแล้ว นี่จ้ะ ก็ทำเพื่อว่าบางคนเขาไม่ชอบแกงเผ็ดแล้วก็ มากินแกงจืดเอาได้ ปิดแก๊สก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยนะจ๊ะ วุ้นเส้นนี่เขาจะตักยากสักหน่อยนะ คือเขาจะยาว ยาวมาก นะ นี่จ้ะ แกงจืดวุ้นเส้น ถ้าชอบคลิปนี้ก็กรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้หน่อยนะจ๊ะสวัสดีจ้า